อันนี้เป็นมันสาคู สาคูแบบโบราณบ้านเรา หน้านี้เปลือกมันจะหลุดหมดเลย ถ้าเป็นเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานี่เปลือกมันก็จะมีอยู่ อันนี้มัน มกราจะเข้ากุมภาแล้วมันก็ หลุดออกหมด เปลือกมันหลุดออกหมด มันโบราณ มันสาคู อันนี้จะล้างต้ม หลานเอามาจากบ้านเมื่อวานนะ ยังมีอยู่นะคะ เป็นมันโบราณบ้านเรา สมัยก่อนอยู่บ้านนอก เป็นเด็กชอบไปขุดมาต้มกิน มันก็จะมีอีกพันหนึ่งเป็นมันสาคูอีกพันหนึ่งอ่ะ ต้นมันจะเหมือนพุทธรักษานะ อันนั้นก็อร่อย เป็นมันโบราณ กินแล้วมันจะติดฟันนะ มันอันนี้แต่อร่อย เป็นของโบราณเรา ต้มสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้ว สุกแล้วค่ะ มันต้ม มันสาคู ถ้าเป็นหัวอ่อนๆ ขุดช่วงตุลาพฤศจิกา หัวมันสีอ่อน อันนี้หัวมันแก่แล้ว มาขุดช่วง มกรากุมภาเนาะ แต่มันก็แซ่บค่ะ เป็นสาคูบ้านเฮา สาคูคนอีสาน สาคูขาว เพิ่นพาเอิ้นสาคูเนาะค่ะ เป็นมันสาคู ยังมียังอนุรักษ์ไว้อยู่ค่ะ เป็นมันโบราณ บางบ้านเพิ่นก็สิมีอยู่ บางบ้านก็สิสูญพันธุ์ไปเนาะ แต่ว่าอันนี้อยู่บ้านเพิ่นยังอนุรักษ์พันธุ์มันไว้อยู่ค่ะ แซ่บอีกแบบหนึ่งค่ะ สำหรับมันสาคู แต่ว่ากินแล้วก็สิติดฟันหน่อย ผู้บ่มักก็สิว่ามันติดฟัน แต่ผู้เคยกินพ่อแม่เฮาพากินก็ว่าแซ่บเนาะค่ะ มารีวิวให้เบิ่งยังมีอยู่ค่ะ สายพันธุ์ยังเหลืออยู่ อนุรักษ์ไว้อยู่ค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ